ครับ มื้อนี้นะครับผม ทางเปาสวนวรินทร Channel นะครับผมเนาะ เข้ามาเก็บผักหวานนะครับผมเนาะ อยู่นี่ก็คืออยู่สวนวรินทร Channel นะครับผมเนาะ เนี่ยคือเป็นพื้นที่ของบ้านโนนตุ่นเนาะ ตำบลหนองแวง อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ นี่ก็คือเข้ามาเก็บผักหวานนะ อันนี้คือเป็นแปลงผักหวานนะครับเนาะ ที่เฮาปลูกไว้ประมาณ 3 ปีนะครับเนาะ ช่วงนั้นก็คือเฮาจะแต่งกิ่งมันนะครับเนาะ แต่งกิ่งเพื่อจะเก็บยอดมัน มื้อนี้ก็คือเฮามาเบิ่งว่ามันจะได้หลายปานใดนะครับเนาะ เพราะว่าเฮาแต่งกิ่งมาแล้วก็คือมีญาติพี่น้องมาเก็บไปแล้วหลายเทื่อแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็คือก็เลยวันหยุดนะครับเนาะ ก็เลยมาเก็บลองเบิ่งว่ามันจะได้เท่าใดนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเก็บกันเลยนะครับเนาะ ไปเก็บกันเลยครับผม อันนี้คือเฮาแต่งกิ่งมันแล้วนะครับเนาะ แต่งกิ่งผักหวานแล้ว นี่ครับ แต่งกิ่งแล้วมันจะออกมาจั่งซี้ เพราะว่าช่วงนี้คือช่วงหน้าร้อนนะครับเนาะ นี่ครับผม ช่วงหน้าร้อนเฮาก็เลยมาเก็บ เพราะว่าคือเฮาเก็บหนึ่งเก็บขายก็ได้ เก็บกินก็ได้นะครับผมเนาะ คือปลูกกินก็ได้ ปลูกขายก็ได้ ตอนนี้คือมันยังออกบ่หลายนะครับเนาะ ช่วงนี้ออกบ่หลาย นี่ครับ ช่วงออกบ่หลายก็เลยมาหย่อมๆเก็บ เพราะว่าเนี่ยคือเพิ่นก็เก็บไปกินแน่แล้วนะครับเนาะ คือไทบ้านนี่แหละ เพิ่นก็เก็บไปกินแล้วแน่แล้ว อันนี้คือมีคนสั่งมาก็เลยลองเก็บเบิ่งว่ามันจะได้จักกิโลหรือว่าจักขีดนะครับเนาะ ครับ เพราะว่าเฮาก็เพิ่งเก็บได้ปีแรกนะครับเนาะ ที่เพิ่งเก็บ เพราะว่าเฮาก็ย้านมันตาย คือปล่อยมันใหญ่ก่อนนะครับเนาะ ค่อยจะแต่งกิ่ง เฮาก็ อันนี้ก็คือเฮาแต่งกิ่งเป็นหุ่นแรกนะครับเนาะ เป็นหุ่นแรก เป็นปีแรกที่เฮาแต่งกิ่งมัน นี่ครับ นี่ยอดผักหวาน อันนี้อยู่สวนนี่คือปลูกอยู่ประมาณ 200 กว่าต้นนะครับเนาะ อยู่แปลงนี่คือ 200 กว่าต้น เพราะว่าเฮาก็จะปลูกเพิ่มนำนะครับเนาะ แต่อันนี้คือประมาณ 200 กว่าหลุมนะครับเนาะ หลุมหนึ่งก็จะมี แม่นหลุมหนึ่งก็คือระหว่างต้นก็จะมีอยู่สองต้นนะครับเนาะ ระหว่างแถวก็คืออยู่มีสองต้น เพื่อยังปลูกหนึ่งคือหนึ่งเพื่อกันตายครับเนาะ นี่ครับต้นหนึ่ง อันนี้คือ อันนี้เก็บไปแล้วนะครับเนาะ เก็บ ค่อยทยอยเก็บไป นี่ครับผม นี่ครับ เพราะว่าบางต้นเพิ่นก็เก็บแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเอาเบิ่งด้านหลังกันว่ามันจะได้บ่ ต้นที่เฮาแต่งไปครับ นี่ครับต้นนี้ครับ นี่กำลังนั่น กำลังขึ้น นี่ครับ นี่ครับ กำลังขึ้นเลย นี่ครับ ยอดกำลังขึ้น อันนี้ประมาณ 3 ปีนะครับเนาะ ต้นผักหวานกำลัง 3 ปี แต่นี่เฮาก็ใส่น้ำ ใส่น้ำใส่ปุ๋ยนะครับเนาะ ปุ๋ยก็จะเป็นขี้งัวขี้ควายเฮาเนี่ยแหละครับผม ขี้งัวเฮา คือเฮาจะบ่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเนาะ นี่ครับ ยอดมัน ยอดผักหวาน นี่ครับ ผักหวาน เพราะว่าคนที่สั่งมาเนี่ยคือเพิ่นไปหาไข่มดแดงได้นะครับเนาะ เพิ่นเลยอยากกินผักหวาน เพิ่นเลยมาสั่ง ยอดผักหวานเฮา ว่าของเฮาในสวนเฮานี่จะเน้นอีหลีก็คือผักหวานนะครับเนาะ เน้นผักหวานมากกว่า นอกนั้นก็เป็นผลไม้ในภาคอีสานของเฮานะครับเนาะ จะเป็นบักม่วง บักมี่ แล้วก็พวกกล้วย พวกหยังนี่ครับผม เฮาจะปลูกแถวนี้ เพราะว่าต้นบักม่วงนี่มันนี่คือทนแล้งนะครับเนาะ ต้นบักม่วงนี่ทนแล้ง นี่ครับ ยอดมัน นี่ครับ ยอดมัน นี่ครับ เบิ่งยอดใกล้ๆ ครับผม ยอดผักหวานนะครับ เพราะว่าอยู่นี่เฮาก็คือมันใหญ่บางส่วนนะครับเนาะ บางส่วนก็ทันได้ใหญ่นะครับ การทำให้ต้นผักหวานที่จะแตกยอดให้เฮานี่ก็คือเฮาต้องใส่ปุ๋ยใส่น้ำ เพื่อจะให้มันแตกยอด บางส่วนก็ใส่สูตรเสมอนะครับเนาะ เพื่อให้ผักหวานแตกยอดเร็วนะครับเนาะ แต่ของเฮาเนี่ยคือจะปล่อยเป็นธรรมชาติ เพราะว่าต้นผักหวานเฮาเนี่ยคือยังบ่ได้ใหญ่ปานใดนะครับเนาะ ยังบ่ได้ใหญ่ปานใด แล้วก็ยังบ่ได้ที่จะรอดตายปานใดนะครับเนาะ เฮาก็เลยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ นี่ครับ ผักหวาน อันนี้ตามยอด อันนี้เพิ่นเก็บไปแล้วสองสามเทื่อแล้วนะครับเนาะ อันนี้วันหยุดก็เลยเข้ามาเบิ่งผักหวาน เมื่อกี้เข้าไปในหมู่บ้านก็เห็นเขาสั่งมานะครับเนาะ ก็เลยมาลองเก็บเบิ่งว่าเฮาจะได้เท่าใดนะครับเนาะ นี่ครับ ยอดมันจะแตกจังซี่ เพราะเฮาต้องตัดกิ่งออกปุ๊บมันจะแตกออก ยอดแตกออกนะครับเนาะ เราสามารถเก็บขายได้ หรือว่าเก็บไปแกงได้นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็คือจะมีหน้าหยังก็หน้าไข่มดแดงนะครับเนาะ ไข่มดแดงกับผักหวานนี่คู่กันกับเห็ดเฟียงนะครับเนาะ คู่กัน นี่ครับ ผู้ใดมีที่ว่างๆ ก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับเนาะ ปลูกได้ เพราะว่าผักหวานนี่มันก็สามารถที่จะปลูกทนทานนะครับเนาะ ในดินบ้านเฮา เพราะว่ามันมักดินบ้านเฮานะครับเนาะ ดินล้วนปนทรายนะครับเนาะ ถ้าดินดำๆ มันแฮ่งมักหลาย เพราะว่าพวกนั้นมีแร่ธาตุของดินหลายนะครับเนาะ ทางภาคกลาง ทางสระบุรี สิงห์บุรีเนี่ยคือมันจะมักทางนั้นนะครับเนาะ พวกพันธุ์พวกนี้ก็คือจะเอามาจากทางลพบุรี สิงห์บุรีนะครับเนาะ ส่วนมากก็จะ ปลูกพันธุ์สีทองเนี่ยมันก็จะ หนึ่งก็คือจะใบใหญ่แล้วก็น้ำหนักดีนะครับเนาะ ยอดหนา ยอดใหญ่ ยอดหวานนะครับ ถ้าบ้านเฮานี่มันจะเป็นวงรีนะครับเนาะ ทางพวกชัยภูมิ พวกเลยนะครับ มันจะเป็นทางเขาเนี่ยเป็นพวกวงรีจั่งซี้นะครับ วงรีจั่งซี้มันจะบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับเนาะ นี่ครับ ใบบ่ค่อยมีปานใดนะครับผม อันนี้คือเป็นทางภาคอีสานนะครับเนาะ จะเป็นวงรีจั่งซี้ ใบรีจั่งซี้ มันก็จะบ่ค่อยมียอดปานใดนะครับเนาะ ถ้าเป็นทางภาคกลางมันจะใบใหญ่ พอใบใหญ่ปุ๊บยอดมันจะอวบนะครับเนาะ ในการกินก็จะแซ่บ อันนี้เก็บไปให้ชาวบ้านเพิ่นสั่งนะครับเนาะ เฮาก็เห็นว่าสวนเฮาปลูกผักหวานแล้วก็สั่ง ต่อไปก็จะมีให้เก็บทุกปีนะครับเนาะ เก็บทุกปีนี่ เพราะว่าอยู่ทางนี้คนบ่ค่อยปลูกกัน คนปลูกบ่ค่อยเป็นนะครับเนาะ ปลูกบ่ค่อยเป็น ก็เลยมาปลูกไว้เพื่อจะเอาไว้ขายหรือว่าเอาไว้กิน เฮาสามารถเฮ็ดอาหารได้นะครับเนาะ ถ้าเฮามีที่ บ่ต้องเอาที่หลายปานนั้น เอาที่แบบน้อยๆก็ได้ครับ ปลูกในพื้นที่บ้านก็ได้ ปลูกริมรั้วก็ได้นะครับเนาะ อันนี้คือเฮาสามารถที่เฮ็ดแนวกินได้ เฮาบ่ต้องไปซื้อเขา เฮ็ดเองกินเองก็ได้นะครับเนาะ เพราะว่าตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี่ คือเฮาต้องเฮ็ดเอง ปลูกเอง กินเอง เฮาจั่งบ่ได้เสียเงินนะครับเนาะ หลาย ก็เลยทางสวนนี่ก็เลยคิดว่าการปลูกผักหวานเนี่ย คือเฮาเนี่ยคือมีความรู้อยู่แล้ว เฮามีคนสอนอยู่แล้วนะ ก็คือเป็นแม่เพิ่นจะสอนในการปลูกอยู่แล้ว เฮาก็ซึมซับมาอยู่แล้ว เฮาสามารถเฮ็ดเป็นอยู่แล้วนะครับเนาะ เฮาก็เลยมาปลูกอยู่นี่กัน ปลูกเพื่อไว้กินไว้ขาย เพื่อมีรายได้นะครับเนาะ นี่ครับ ผู้ใดที่มีที่ว่างๆ หรือว่ามีที่อยู่แล้ว อยากเฮ็ดก็สามารถที่เฮ็ดได้ มันเป็นไม้อนาคตนะครับเนาะ ที่สามารถที่จะเฮาเฮ็ดกินได้ เฮาบ่จำเป็นต้องไปซื้อเขานะครับเนาะ เฮาก็สามารถเฮ็ดปลูกเอง พอเฮาปลูกแล้วเฮาก็สำบายใจ ถ้าเฮาปลูกได้แล้วเฮาก็ดีใจสำบายใจ เพราะว่าเฮาก็กินของเฮา บ่ต้องไปซื้อเปลืองงบประมาณของเฮานะครับเนาะ เพราะว่าเฮาไปซื้อเขาเนี่ยได้น้อยนะครับเนาะ ขีดละ 20-30 บาท อันนี้เฮาปลูกประมาณงานสองงานนี่เฮาก็สามารถที่จะอยู่ได้แล้วนะครับเนาะ ผักหวาน เพราะว่าเฮาบ่ต้องปลูกหลายนะครับเนาะ ปลูกจัก 100-200 ต้นก็พอกินแล้วนะครับเนาะ หลังจากกินแล้วเฮาก็สามารถขายให้ได้ ขายให้พี่น้องได้ เพราะว่าผักหวานเนี่ยคือมันสามารถที่ขายได้ เพราะว่าทุกคนเนี่ยบางคนบ่ค่อยมักปลูกกันนะครับเนาะ ใบสีทอง พันธุ์สีทองจะใบใหญ่ๆจั่งซี้ครับ นี่ครับ พันธุ์สีทอง เวลากำเวลานั้นมันก็จะกรอบนะครับเนาะ นี่ครับ สังเกตเบิ่งนะครับเนาะ การเลือกต้นนะครับเนาะ ของสวนนี่คือเฮาจะสั่งซื้อเมล็ดมาเพาะเอาเองนะครับเนาะ สั่งซื้อเม็ดมาเพาะเอาเอง เพราะว่าหยัง เพราะว่าหนึ่งคือเฮานี่บ่ต้องไปซื้อเป็นต้นน้อยมา เบี้ยน้อยมา เพราะว่ามันแพงนะครับเนาะ มันแพงแล้วก็มันเปลืองงบประมาณเฮาพร้อม เพราะว่าทางสวนนี่จะเพาะเอง ซื้อเม็ดละบาทนะครับ มาเพาะ เพาะใส่ทรายนะครับเนาะ เพาะใส่ทราย พอเพาะประมาณได้ประมาณ 15 มื้อ หรือว่าทั้ง 20 มื้อ มันจะเกิดฮากนะครับเนาะ เกิดฮากแล้วปุ๊บ เฮาก็เตรียม เริ่มแรกเฮาเตรียมพี่เลี้ยงไว้ก่อนนะครับเนาะ เตรียมพี่เลี้ยงไว้ก่อน ช่วงนี้คือสามารถเตรียมพี่เลี้ยงได้นะครับเนาะ เพราะว่าเฮาก็สามารถปลูกผักขาไว้ก่อน เมตรคูณเมตรก็ได้ครับผม ผักขา 100 ต้น เมตรคูณเมตร พอปลูกเมตรคูณเมตรเสร็จแล้วปุ๊บ ผักหวานจะมาช่วงเมษาพฤษภานะครับเนาะ เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎานี่เฮาสามารถที่จะเพาะได้แล้ว เพาะเสร็จแล้วปุ๊บ ประมาณสิงหาเฮาจะได้ปลูก เฮาก็เอาเม็ดที่มันเกิดฮากนะครับเนาะ มัน 10 เซนเฮาก็ปลูกนะครับเนาะ คลิปนี้เปาสวนวรินทร Channel เนี่ยคือจะมีวิธีสอนในการเฮ็ดอยู่นะครับผมเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็สามารถที่จะไปเบิ่งได้ในช่องเปาสวนวรินทร Channel ได้นะครับเนาะ หรือว่าศึกษากับ YouTube ก็ได้นะครับ หรือว่า Google ก็ได้ในการปลูกนะครับเนาะ ทางสวนนี่คือเฮาจะเอาเมล็ดที่แตกฮากแล้วปลูกเลยนะครับเนาะ บ่ได้ที่ใส่ถุง เพราะว่าการใส่ถุงเพาะมันจะโดน แล้วก็มันจะ บางเทื่อเฮาบ่วางเฮาถิ่มไว้ ฮากมันจะขด พอฮากขดแล้วปุ๊บ มันจะทำให้ต้นผักหวานนี่ใหญ่ช้านะครับเนาะ ใหญ่ช้า เพราะว่าถ้าเฮาฮากเกิดแล้ว เฮาก็เตรียมต้นพี่เลี้ยงไว้แล้ว เฮาก็สามารถที่จะเอาลงได้เลยนะครับเนาะ เพราะว่าต้นหนึ่งหรือว่าระหว่างต้นนะครับผม ต้นหนึ่งเมตรหนึ่งคือเอาไปสองต้นนะครับเนาะ สองต้นมันคืบหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับ คืบหนึ่งนี่ครับ ต้นต่อไปก็คือเมตร เมตรคูณเมตรไปนะครับเนาะ นี่ครับ เมตรคูณเมตรไปครับ เมตรคูณเมตรไป บางต้นก็ตาย บางต้นก็ ถ้าปานนี้คือเฮาปลูกสองต้น มันก็ยังทั้งสองต้น อันนี้เฮาปลูกสองต้นปุ๊บ มันยังต้นหนึ่ง เฮาก็ยังดีนะครับเนาะ นี่ครับ ยังดี นี่ครับ นี่ครับ บางต้นเฮาก็ปลูกแซมไป ต้นคูเลยครับ ต้นคูเลย ต้นคูหรือว่าต้นขี้ก็ได้นี่ครับ เนี่ยคือต้นขี้ อันนี้ครับปลูก นี่ครับ ต้นขี้หนึ่ง สอง สามต้นก็ได้ อันนี้คือบางเทื่อต้นมันเหลือ เฮาก็มาแซมไว้นี่ครับ ต้นนี้ก็สามต้นด้วยกัน นี่ครับ ต้นนี้ก็สองต้นนะครับ นะ พอต้นไม้หรือว่าต้นผักหวานใหญ่แล้วปุ๊บ เฮาก็ตัดต้นผักขาออกนี่ครับ นี่ ตัดต้นผักขาออกเลย แล้วต่อแตกยอดนะครับเนาะ นี่ครับ แตกยอดแล้วก็เก็บ นี่ครับ ผักหวานที่เฮาเก็บได้นะครับเนาะ นี่ครับ เพราะว่าเฮาเก็บไปแล้วสองสามเทื่อแล้วนะครับเนาะ ทางเปาสวนวรินทร Channel นะคือเข้ามาเบิ่งสวนซื่อๆนะครับเนาะ ก็เลยมีชาวบ้านมาฮ้องถามนะครับเนาะ ว่าผักหวานขายบ่นะครับเนาะ ก็เลยว่าขายอยู่ นี่ประมาณจักขีดสองขีดนะครับเนาะ ก็ขายได้นะครับเนาะ เฮาขายนี่เนาะ เฮาได้อยู่ 40 บาทนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้ค่ากับข้าวนะครับเนาะ นี่ครับผม ผักหวานที่เฮาเก็บได้ มื้อนี้ทางเปาสวนวรินทร Channel ก็ขอกราบสวัสดีครับผม สวัสดีครับ